หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับคุณตำรวจขุนเขาโอ้โห วันนี้คุณตำรวจขุนเขาเป็นตำรวจกระต่ายนะครับน้องๆดูสิ นี่วันนี้เป็นตำรวจดูแลกระต่ายหนึ่งวันโอ้โห คุณตำรวจครับดูสิคุณตำรวจ
ตามบ้านน่ะ
มีกี่วันนะ
ตาม
สามวันเลยเหรอโอ้โห ทำไมกระต่ายเยอะอย่างเงี้ยคุณตำรวจกระต่ายใครเนี่ย
กระต่ายคุณตำรวจ
กระต่ายคุณตำรวจเหรอพาไปดูหน่อยได้ไหมมีตัวไหนบ้างตัวไหนชื่ออะไรบ้าง
มีตัวนี้
เอาตัวนี้ชื่ออะไร เฮ้ยน่ารักอ่ะชื่ออะไรเอ่ย
ที่ว่า
ชื่อ
เจ๊ปอนน่ะ
เจ๊ป่องอ้าวโอ้โหเยอะเลยดูสิน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหดูสิครับทุกคน มันน่ารักมากเลยนะเนี่ยดูโอ้โหเอาไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณตำรวจดีกว่า คุณตำรวจให้อาหารเจ้ากระต่ายเล็กเจ้าจี้ป่องใช่ไหม ดูนะทุกคนดูเจ้าจี้ป่องมันจะกินไหม มันกินใหญ่เลยอ่ะดูสิ ชอบไหมครับคุณตำรวจ
อ่า
เอากลับบ้านไปเลี้ยงสักตัวไหม เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว น่ารักอ่ะ อุ้ย คุณตำรวจคุณตำรวจได้ยินเสียงคนร้องไห้ไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินไหมมาจากทางไหนอ่ะ เสียงคนร้องไห้มาจากทางไหน
ทาง
ทางนู้นนะโอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าขุนเขาว่าทำไมมีคนมาร้องไห้อยู่แถวนี้ อุ้ยนั่นไงคุณตำรวจคนร้องไห้อยู่ตรงนั้นน่ะไปะไปดูกันดีกว่า คุณตำรวจน่ะไม่สนใจคนร้องไห้เลยเนี่ยป้อนอาหารกระต่ายอย่างเดียวเลย
มันจะมันจะออกมันจะออกอ่ะ
มันไม่ออกหรอกไปเราไปดูกันก่อน อุ้ยคุณมานั่งร้องไห้อยู่นี่ทำไมเนี่ย
อุ้ยคุณเป็นตำรวจใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วพวกเราคือตำรวจดูสินี่เราคือตำรวจนี่ไม่ใช่ตำรวจธรรมดานะนี่
หนูกระต่าย
ตำรวจกระต่ายคุณมาร้องไห้ทำไมอยู่เนี่ย
แย่แล้วคุณตำรวจช่วยหน่อยค่ะตอนนี้อ่ะพาลูกมาเที่ยวสวนกระต่ายแล้วทีเนี้ยลูกหายไป
เฮ้ย เด็กหายเหรอ
ใช่แล้ว
เอากระต่ายไปเจ็บก่อน
อ่ะปะเดี๋ยวคุณตำรวจเอากระต่ายไปส่งก่อนนะ
เอาเจ็บปอนไปเจ็บ เอาเจ็บปอน
อ่าเอาจิ๊บป่งไปส่งก่อนคุณตำรวจจะได้มาตามหา
เจ็บปอน
เบาะแสต่อไป นี่ไปอยู่กับเพื่อนเลยนะ โอ้โหน่ารักจริงๆเลย อ่ะคุณครับ
แล้วคุณเป็นอะไร
แล้วคุณมากับใครอ่ะใครหายไป
เนี่ยมากับลูกสาวลูกชายค่ะ
โอ
ลูกชายน่ะหายไป
้ อายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดขวบตัวประมาณเท่านี้ค่ะ
ประมาณเท่านี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณไปหลงกันตรงไหนครับเนี่ย
โอ้ยหลงกันตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่สวนกระต่ายเนี่ยค่ะ เนี่ยกระต่ายเยอะแยะเลย
โอ้โห แล้วเราจะไปหากันยังไงเลยเนี่ยคุณ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ลูกฉันอะถือแครอทแสดงว่ามันต้องมีรอยแครอทตามทาง
แสดงว่าเราอ่ะจะไปตามหาเด็กคนนี้ได้ก็คือเราต้องตามรอยแครอทไปใช่ไหม
ใช่คุณตำรวจใช่ไหม
คุณตำรวจเราจะต้องหาว่าตรงไหนที่มันมีแครอทหล่นอยู่แสดงว่าเด็กคนนั้นน่ะ เดินไปทางนั้นใช่ไหม ป่ะถ้างั้นเราไปตามหารอยแครอทกันเลย โอ้โหที่นี่อ่ะอุ้ยมีเสียงแบ้แบ้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เสียงแกะหรือเปล่า
หรือว่าจะอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะงั้นเราไปดูกันดีกว่าแถวเนี้ยมีสัตว์เต็มไปหมดเลยแสดงว่าลูกของคุณน่ะเขาชอบสัตว์ใช่ไหม
ใช่แล้วชอบมาก
เขา เขาชอบตัวอะไรเป็นพิเศษครับ
ชอบกระต่าย
อ๋อชอบกระต่ายเหรออุ้ยตรงนู้นเหมือนจะมีกระต่ายนะ อืมอุ้ย นี่มันเสียงแกะนี่คุณไม่ใช่กระต่าย ไม่ใช่ โอ้โห แกะเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ
อุ้ย ร้องใหญ่เลยเนี่ยสงสัยมันจะหิวนะเนี่ยคุณมีอะไรให้มันกินบ้างปะเนี่ย
มีแครอท
อ่ะให้เขาแครอทเขากินหน่อย
โอ้โห
โอ้โหกินใหญ่เลยอ่ะ
กินหมดแล้ว แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่
ฮะทำไมอ่ะ
เฮ้ย เหมือนตำรวจจะเห็นกระต่ายนะอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยเราตามคุณตำรวจไปดีกว่า คุณตำรวจมาดูกระต่ายอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นไงครับคุณตำรวจเห็นอะไรบ้างอยู่ที่นี่
เห็นอะไร เห็นไหม เห็น ไม่เห็น มีแต่จะให้อาหารกระต่าย
เห็น เห็นไหมเห็นแครอทหล่นอยู่แถวนี้ไหมครับ มีเศษแครอทหล่น
แล้ว
ฮะ เฮ้ย นี่จริงๆด้วยตรงนี้มีเศษแครอทหล่นอยู่ แสดงว่าเขาต้องมาแถวนี้แน่ๆเลย
ใช่
แล้วเอายังไงดีเราเราแวะให้อาหารกระต่ายก่อนดีไหม
เออเอาไปอาหารให้อาหารกระต่ายก่อนคุณตำรวจ
อ่ะโอ้โหคุณตำรวจนี่เขาชอบกระต่ายมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นตำรวจกระต่าย นี่ไงอือหืออุ้ย ชอบหรือกลัวกันแน่เนี่ย
ชอบ
ชอบทำไมดูกลัว
ตรงไหนอีกอ่ะคุณตำรวจ ตรงไหนอีก
ๆคุณตำรวจมึงคุณตำรวจเห็นอะไรดมดูซิดมดมดมได้กลิ่นอะไร โอ้ยเป็นตำรวจไม่ใช่หมา
กินกินเต่า
กินเตาเฮ้ย กินเตาคุณทาจักรแลมาปะเนี่ย่
ไม่ใช นั่นเต่า
เฮ้ยเต่าจริงเหรอ
ใช่ลูกฉันอาจจะอยู่ตรงเต่าก็ได้
โอ้โห คุณตำรวจได้กินเต่าจริงนะครับน้องๆดูสิ เฮ้ย จริงด้วยนี่มันเต่าจริงๆนี่นะเต่าตัวจริงเลยทุกคน เฮ้ย เขานอนอยู่ สงสัยอ่ะเขาจะนอนแล้วแหละ นี่ทุกคนเขานอนแล้ว นี่เขาหลบแล้วนี่โอ้โหแสดงว่ามันเป็นเวลานอนของเต่าแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว เอ๊ะแต่มองแล้วอ่ะ คุณตำรวจเห็นแครอทไหมเนี่ย เห็นไหม
ไม่น่าจะนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าลูกคุณเขาชอบกระต่ายเขาต้องไม่ชอบเต่าเพราะว่าเต่าวิ่งแข่งกับกระต่ายแล้วกระต่ายอ่ะชนะเต่าเข้าใจไหม
ไม่เห็นน่ะ เต่าชนะกระต่าย
เอาเหรอ
ใช่
ไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย
แสดงว่าตรงนี้ไม่มี แต่ว่าเมื่อกี้เห็นสะพานอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้นะ
โอ้ข้ามสะพานเลยเหรอ
ใช่ตรงหน้าสะพานแค่นี้แหละ
เออเดี๋ยวไปดูตรงหน้าสะพานดีกว่าปะ
สะพานจะไปไหนนะถ้างั้นไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าปะ เผื่อลูกคุณน่ะจะอยู่ทางนู้น
แครอท แครอท
เฮ้ยอะไรคุณตำรวจ
แครอท
เฮ้ยจริงด้วยนี่มัน นี่มันแครอทนี่นา
ใช่
คุณตำรวจดูลายนิ้วมือซิมีลายนิ้วมือติดอยู่ที่นี่ไหม
ใช่ใช่ ตรวจตรวจดูซิคุณตำรวจ เฮ้ย
มีลายนิ้วมือไหม
มีไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีไหม จ้องใหญ่เลยอ่ะมี
มี
มี
ไหน
มีเป็นรอย
เป็นลายนิ้วมือของเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
ผู้ชาย
ไหน
เฮ้ย
ลองให้คุณตำรวจดมดู
อายุกี่ขวบ
อืมเจ็ด
ว้าย
เฮ้ย
ใช่แล้วคุณตำรวจ
โอ้แสดงว่าเราเริ่มมาถูกทางแล้ว
ใช่แล้ว
น้องเขาอะจะต้องไปทางนู้นแน่เลยปะ
ใช่ไป
ถ้างั้นล่ะเรารีบตามไปกันเถอะปะปะปะ เฮ้ย คุณตำรวจเจออะไรอีกแล้ว
แครอท
เจอแครอทอีกแล้ว
อุ้ยนั่นน่ะสิ
แสดงว่าน้องเขาจะต้องเดินไปทางนี้แน่เลยใช่ไหมคุณตำรวจ ดมดูสิน้องเข้าไปทางไหน เอ้า นั่นมันย้อนกลับหรือเปล่า
ใช่แสดงว่าเขาอยู่ทางนู้น
ใช่ไหม คุณตำรวจคุณตำรวจรู้ได้ยังไงว่าเขาอะเดินย้อนกลับไป
ก็ตามรอยเท้า
ตามรอยเท้า
โอ้นี่ไงมีรอยเท้าเขาอยู่
แสดงว่าน้องเขาอะเดินมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมไหนคุณตำรวจช่วยช่วยอ่าสมมุติเหตุการณ์ให้หน่อยครับน้องเขาเดินมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม
ใช่ ปุ๊บ
แล้วเขาทำไง
แล้วน้อง เอ็ดน้องชายก็เดินขึ้นไปเหมือนเดิม
เขาก็เดินขึ้นขึ้นไปเหมือนเดิม
แล้วน้องเขาก็เดินขึ้นไปเหมือนเดิมโอ้ยคุณตำรวจทำแผนได้เหมือนมากเลยนะ
ใช่แสดงว่าต้องอยู่แถวนี้แหละลูกฉันอยู่แถวนั้น
ป่ะงั้นเราตามไปดีกว่า
เอ๊ะทำไมไม่เจอหมอมีนานแล้วเนี่ย หรือว่า เราจะหลงทางกับหมอมีเฮ้ยเท้าก็ปวด ปวดเท้าจังเลย
ไหนเนี่ย หาตั้งนานก็ไม่เจอสักทีเนี่ยไปไหนเนี่ยน้องไนล์ อุ๊ยกระเป๋าตังหล่น
เอ๊ะหมอมีอยู่ไหนนะ
น้องไนล์อยู่ไหนนะ
คุณตำรวจครับนานแล้วนะเนี่ยที่เราไม่
แครอท
ฮะ
แครอท
ป๊าป๊ากำลังจะบอกว่านานมากแล้วที่เราหาเด็กคนนั้นไม่เจอแล้วตอนนี้นะครับน้องๆคุณตำรวจก็เจอเบาะแสอีกอันนึง
แปลว่าน้องน้องคนนั้นต้องอยู่ตอนนี้แน่ๆเลย
ใช่แสดงว่าน้องคนนั้นต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนี่ไงคุณตำรวจนั่นไงแม่น้องเขาอยู่นั่นน่ะไปเรียกแม่น้องเขามาเร็ว
แครอทแล้ว
เห็นแครอทแล้วคุณ
เฮ้ย เห็นแครอท
ใช่ตรงนี้เนี่ยมีแครอทอีกอันนึง
เฮ้ย
นี่ไง นี่
นี่มันมีลายมือน้องไนล์เหรอครับคุณตำรวจ
ไหนดมดูซิคุณตำรวจดูลายมือดิ ใช่ไหม
ใช
เฮ้ย่ ใช่
ใช่
ใช่เด็กคนนั้นจริงๆด้วยเด็กผู้ชายเจ็ดขวบ
ใช่
แสดงว่าแถวๆนี้จะต้องมีเบาะแสแน่ๆเลยคุณตำรวจ
แครอท
เฮ้ย แครอทอีกอันนึง
ใช่แล้วโอ้โหตรงไหนอีกคุณตำรวจ
มีอีกไหมครับอุ้ย ตรงนั้นก็มีไหนไปดูซิ
นี่ไงใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่
ใช่แน่ๆเลย
โอ้ย แสดงว่าต้องอยู่ในนี้แน่ๆเลย
ใช่ใช่ต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ป่ะถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราอ่ะจะเข้าไปดูข้างในกันตรงนี้กันดีกว่าว่าจะมีน้องเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โห แถวเนี้ยมีกระต่ายเต็มไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ
แสดงว่าน้องเขาต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าคุณบอกว่าน้องเขาชอบกระต่าย
อุ้ยเห็นแล้วใช่เด็กคนนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยใช่จริงๆด้วยค่ะคุณตำรวจ
ใช่ไหมใช่เด็กคนที่กำลังให้แครอทกระต่ายอยู่ไหม
ใช่ ใช่ใช่น้องไนล์ น้องไนล์ ไหน
อุ้ยไหนดูสิ
เฮ้ย
อุ้ยเอ้าวิ่งหนี
ทำไมเนี่ยเอ้า
ไหนเดี๋ยวคุณตามไปดูซิใช่หรือเปล่าโอ้วิ่งใหญ่เลยอะดูสิ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย
หรือว่าหรือว่าไม่ใช่
ไหนมาดูซิ หนู หนู
อ้าวเขาตัดหน้า
คนตัดหน้า
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้าคุณแย่แล้วสงสัยไม่ใช่ลูกคุณแน่ๆเลยอ่ะคุณตำรวจคุณตำรวจครับคุณตำรวจอ่ะพามาดูผิดคนหรือเปล่าไหนไปดูซิใช่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาทำไมเขาดูตกใจดูแบบ กลัวคนแปลกหน้าไปเลยอ่ะไหนดูซิ อุ้ย
ใช่
ใช่ไหม
นี่แหละน้องนาย
อุ้ย เจอแล้วในที่สุดก็เจอแล้ว
โอ้ยมามีไปไหนมาหนูตามหาตั้งนาน
อุ้ยหมามีอ่ะก็ตามหาน้องไนล์ตั้งนานดูสิตามทั่วฟาร์มแกะก็ยังไม่เห็นเนี่ยโชคดีมากเลยได้คุณตำรวจกระต่ายน้อยมาช่วยตามหาวันนี้
ใช่ ใช่ โอ้โหคุณตำรวจเก่งมากเลย
ใช่แล้ว
ไปอยู่นู่นแล้วเห็นไหม โอเคครับวันนี้ตำรวจตะกระต่ายน้อย <laughs> ก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ตามหาเด็กหลงทางสำเร็จแล้ว
ใช่แล้วโอ้โห
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ตำรวจน้อยขุนเขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะ ฝากกดติดตามช่อง
ช่องคุณข่าวทีวี
อ่า แล้วก็ช่อง Nudee ทีวีช่อง
หนูดีทีวีแล้วก็ช่องโอ้ my god
โอ้นายช็อตด้วยนะ
เออช่อง
อ่าแล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์ด้วยนะครับทุกคน โอเค
ช่องความปลา
วันนี้โอ้โห
อ่ะกระต่ายบ๊ายบายหน่อยกระต่ายบ๊ายบายหน่อย
กระต่ายเยอะแยะมากๆเลย
กระต่ายบ๊ายบายหน่อย อุ้ยตัวนี้ปะเอ้ยหูตั้งมากเลยบ๊ายบายไปแล้วนะ